ทำไมนะครับเสื้อผ้าถึงเป็นปัจจัยที่4นะครับในร่างกายมนุษย์ของเรานะครับ บทความนี้นะครับเราจะมาเล่านะครับว่าทำไมนะครับเสื้อผ้านะครับถึงเป็นปัจจัยที่4ของร่างกายเรานะครับ อย่างแรกๆนะครับเพื่อป้องกันตัวเองจากภัยธรรมชาตินะครับเช่นภัยจากการสภาพอากาศหนาวร้อนหรือแมลงต่างๆนะครับ เพื่อป้องกันตัวเองจากอันตรายต่างๆนะครับเหมาะกับคนทำงานในอาชีพต่างๆนะครับ เพื่อป้องกันตัวเองจากศัตรูโดยเฉพาะศัตรูที่เป็นมนุษย์ด้วยกันนะครับ เช่นการสวมเสื้อเกราะกันกระสุนหมวกเหล็กนะครับ การต้องการความสุขภาพนะครับก็มีนะครับเช่นขึ้นเวลาสถานที่บุคคล การยอมรับสภาพต่างๆนะครับ อาจแตกต่างสถานที่หนึ่งไปก็ได้นะครับ เพื่อตกแต่งร่างกายและดึงดูดความสนใจนะครับ อาจจะเป็นเครื่องประดับร่างกายด้วยความบอกฐานะบรรดาศักดิ์นั่นเองนะครับ สภาพทางสังคมนะครับ เช่นชุดที่เกี่ยวข้องกับอาชีพการทำงานตำแหน่งที่ได้รับนะครับ การแสดงออกทางพิธีการงานต่างๆนะที่กำหนดให้ใส่เสื้อผ้า การเจาะจงเช่นงานศพงานสมรสสันนิบาตนั่นเองนะครับ การแบ่งแยกจากกลุ่มนะครับเมื่อเกิดวัยรุ่นหรือความต้องการความแตกต่างระหว่างองค์กร เช่นเสื้อต่างๆนะครับหรือว่าการดึงดูดของความสนใจของเพศตรงข้ามนะครับ เพื่อความพึงพอใจของตัวเองนั่นเองนะครับ หรือไม่ก็สภาพทางเศรษฐกิจและการสังคมการเมืองนั่นเองครับ สิ่งแวดล้อมในธรรมชาติพัฒนาไปอย่างมากมาย ยิ่งวัฒนธรรมการขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งมีผลต่อมนุษย์มากขึ้นเท่านั้นนะครับ อิทธิพลของเสื้อผ้า และการประดับตกแต่งร่างกายนะครับ สามารถได้ทั้งจากธรรมชาติ การติดต่อค้าขายการคมนาคมนะครับ ซึ่งมีผลต่อมนุษย์ การพัฒนาหรือปรับปรุงเครื่องแต่งกายให้ดีขึ้นนะครับ การพัฒนาด้านเทคโนโลยีศาสนาสังคม ก็มีส่วนอย่างมากนะครับในการดำรงชีพนะครับ การแต่งกายของมนุษย์นั่นเองนะครับ